ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมบอกกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกฝนตกพึ่งเศร้าอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นพายุบ่เป็นพายุดอกมันเป็นฤดูฝนนะครับก็ต้องฝนตกแน่ไปธรรมดามื้อนี้ก็อยู่กลางทุ่งกลางท่า <laughs> ป่นกบมื้อนี้ นะป่นกบปูมึงตัวใหญ่ๆพี่น้องบ่ต้องอย่างมากมายดอกอันนี้เผาเรียบร้อยนะครับ นะเผาเรียบร้อยผักกับเผากะ อันนี้เป็นหนึ่งเห็ดระโงก มันหลายนะครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาหนึ่งแล้วก็ผักกระลงกระลำหนึ่งที่สำคัญก็คืออันนี้ครั้งแรกแล้วที่พี่จ่ากินลูกเหนียง นะลูกเหนียงแล้วก็ได้เป็นหน่อไม้ไรแหนงมัน โอ้มาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆเลยครับผมมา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  กินข้าวแซ่บๆคือเขา <laughs> บ่ต้องอหย่างมากมายดอกผมเลยนะ อืม แซ่บ อืม มันมีลักษณะขมๆเด้อ อืม พี่น้องมึงกับผม โอ้ ลมเย็นวื้อๆเลยมือเนี่ยพี่น้องนะ ลมเย็นวื้อๆป่นกบแซ่บๆอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า อืม ขม อืมหมากมันนี่ มันออกมันมัน หนึ่งเห็ดระโงก ลมเย็นบื้อๆพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อ <laughs> ไอ้เพิ่นเที่ยวไปนะ ผมบอกตามตรงเลยพี่น้องนะผมกลับมาบ้านแต่ละรอบผมมีความสุขความสุขเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นผมอย่างคือความสุขผมคิดว่า หนึ่งมันเกิดจาก อ่าความผูกพันเนาะที่เรา ใหญ่มาอยู่นี่นะครับเกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่นะนะพี่น้องมันก็เลยเป็นอย่างที่แบบมีความสุข มีความสุขหลาย โอ้ปนกับเผ็ด <laughs> ไอ้กาบขาวๆเนี่ยมันกินได้บ่หรือไง บ่เคยกิน แต่ว่ามันแกะบ่ออกไหม มันออกอยู่ออกอยู่พี่น้อง ไม่ออกขมน้อยเดียว ฝาดฝาดหน่อยนึง มาอีกแล้วฝุ่นกันเลย โอ้ยเนาะ อืม ลูกเหนียงว่าท่าน อืม อืม พี่น้องทางภาคใต้นะส่งมาให้แม่ผม อืม เอฟ ซี แม่ผม <laughs> ส่งมาให้กินว่าน่ะ เพิ่นหูจักกันตั้งแต่สมัยเฮ็ดงาน นะ ไม่ต้องอย่างมากมายหรอก อืม อืม ปลาถั่ว ป่นกบ แซ่บ แซ่บโดยบ่มีขอแมวโดยบ่มีเงื่อนไข แนวกินบ้านๆอยู่ทงอยู่ทา นะอาจจะลมพัดวือๆเนี่ยพี่น้องนะครับฝนตก โอ้ เหลือสองตัว เดี๋ยวที่เอาไปอัน เอาไปหมกใส่ปี นะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์คือก็เพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากไหนก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนทุกคนก็โหเผ็ด <laughs> นะไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับ เดี๋ยวนะเจอกันอยู่ที่สปป.ลาวครับผมนะแผนแล้วเรียบร้อยถ้าติดตามมันก็แล้วกันพี่จ่าพาพี่น้องไป มองไหนไปกินมองไหนไป เที่ยวชมบรรยากาศนะครับของพี่น้องทางสปป.ลาวเพิ่นนะครับพี่น้องทางสปป.สปป.ลาวนะครับเตรียมตัวครับผม นะพบพ่อกันแน่นอนครับผมเดือนหน้าเจอกันแน่นอนนะครับติดตามได้ทางแฟนเพจพี่จ่าพาชิมครับผม YouTube พี่จ่าพาชิมแล้วก็ ติ๊กต๊อก พี่จ่าพาชิมผมสำหรับมื้อนี้ขอตัวจากลาพี่น้องวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ